มายัง
มาแล้ว
สวัสด
กราบสวัสดีครับ
ี เอาไหม
เอาไหม
นะจะพูดกราบหรือจะพูดอะไร
กราบกราบกราบ
กราบไหม
กราบสวัสดีครับ
กราบสวัสดีนะคะ พบกับเรา EP 5 กับ 3 คนนะคะ
เหมือนเดิมโต้ครับ
พัดค่ะ
มัดหมี่ค่ะ
วันนี้เราจะมาเผานะคะ
มาแกล้งเพื่อนกันครับ
ใช่มาแกงนะคะ ไม่ได้บูลลี่นะคะแต่จะมาแกง
บุหรี่ ไม่ดีไม่ดีบุหรี่ไม่ดี
ไม่ดีอันนั้นบูลลี่ค่ะ
บุหรี่ไม่ดีครับ
นะคะ มาเริ่มกับใครก่อนดีคะ
<coughs>
มาเริ่มเผาใครก่อนดี
เผาไม่บอกชื่อแล้วกันครับ
โอเค
คือผมมีเพื่อนคนหนึ่ง
อ่าฮะ
คือเขามีแฟนแล้วอะครับ
ใครคะ คุ้นๆนะคะนี่
นั่นสิครับคือเขามีแฟนแล้วครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ยังไงต่อคะ
เขาก็แอบแฟนไปคุยกับอีกคนนึง
อ่าฮะ
แล้วเขาก็ชอบอีกคนนึง
อ่า
นั่นแหละครับ
ค่ะ
แล้วแฟนเขาก็ไม่แฟนเขาก็รู้นะครับ
คุ้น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 
อ่าค่ะ
แต่เขาก็ไม่หยุดครับ
ค่ะ
เขานี่มันจริงๆเลย
นี่คือมองหน้าทำไมคะ
มองเฉยๆครับ
อ๋อค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละครับอันนี้ของผม
อันนี้ของพัดนะคะ พัดก็มีเผาเพื่อนค่ะ อยากเผาเพื่อนมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น EP สุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
อืม
ก็
น่าเศร้าจังเลย
น่าเศร้านะคะ แบบว่ายังเผาเพื่อนไม่หมดเลย วันนี้ก็จะมาเผาให้เผาแบบเน้นๆนะคะ มันคือพัดมีเพื่อนคนหนึ่งคือ ไม่เอ่ยชื่อดีกว่า
เหมือนมองหน้าทำไมอ่ะ เหมือนเขารู้เลยตอนนี้
<laughs> ไม่เอ่ยชื่อดีกว่านะคะ ก็ถ้ามีเพื่อนคนนึงคือ ก็เหมือนแกล้งตัวเองไปเรื่อย เอ้ย แกล้งตัวเองไปด้วยอะค่ะ แบบว่าเราพักเที่ยงกัน ใช่หรือเปล่าวะ
แน่
นี่แหละค่ะกับคนนี้
เราเราเรา
<laughs> ค่ะ
เออ
เราไปเซ็นทรัลกันค่ะ แล้วคือมันจะมี
มันจะมี
อะไรวะ เรียกว่าอะไรนะ
อะไร
แถวนู้นอะ เขาเรียกว่าอะไร
วัด อะไรวะ
มีถนน
<laughs> มีวัดแถวแถว
แถวทางไปเซ็นทรัล
ใช่ค่ะ แล้วคือแบบเราก็ขี่รถไปใช่ไหมคะ แล้ว
พัดเป็นคนขับเออพัดเป็นคนขับแล้วพัดขี่รถไฟพัดเป็นคนไม่
ใช่ค่ะ
คือไงวะไม่เคยเจอด่านมาก่อน
ใช่ ไม่เคยเจอด่านเลย คือหลบเก่งว่าง่ายๆนะคะ
โอเค
คือวันนั้นคือพัดน่ะ ขับรถไป
แล้วเราก็ไม่ได้ใส่หมวกกันด้วยเราความรีบ
ใช่ เราไม่ได้ใส่หมวกกันทั้งคู่ ใช่ ความรีบด้วย
ความ
ความนะคะใส่เหล็กอย่าถอดเหล็กมาเลย
ความ
ก็แบบมีวัยรุ่น เทคนิคนะคะ ขี่ตามมา เราก็เอ๊ะ ทำไมขี่ตาม ก็แบบขี่ปาดไปปาดมาแซวเรานู่นนี่นั่นนะคะ
เขาจะขอเบอร์หรือเปล่า
แล้ว ยัง แล้วเขาก็ตะโกนมาว่าอะไรนะหมี ตะโกนมาว่าอะไรนะ
อะไรวะผู้สาวเหรอรอบนั้น
ใช่ปะ
ไม่เขาตะโกนมาว่าขา
ใช่ไหม ขาอะไร
ขาขาจัง
นะคะก็พัดก็ขี่รถไปสักพักใกล้จะถึง
ทางเลี้ยวทางเลี้ยว
ใช่ทางเลี้ยว <laughs> แล้วพัดเห็นตำรวจอยู่ตรงร้านข้าวคือเขาก็น่าจะตั้งด่านตรงนั้นแต่พัดเห็นแค่ตำรวจสองคนนั้นพัดก็เลยว่าพัดก็เลยสะกิดหมี
เขาคิดว่าแบบเออมากินข้าวเพราะว่าร้านข้าวอยู่ตรงนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ ก็แบบสะกิดหมีมีเอาไงวะอันนี้ก็คือ มองไปด้านขวาปุ๊บเจอตำรวจ
ตำรวจเต็มเลย
<laughs> เต็มเลยนะคะ
รถเต็มเลย
แล้วพัดคนนี้คือ กดไฟเลี้ยวตีกลับค่ะ
ไม่เคยเจอด่าน คือแบบเกือบจะลงแล้วรอบนั้นคือแบบอ่ะ คือแบบต้องบอกว่าพัดตั้งสติขับไปมันไม่มีอะไร คือแบบตำรวจเขาก็แบบคือเขาเป็นด่านตรวจยาเฉย
ใช่ค่ะแต่พันไม่เคยเจออย่างนั้นเลยค่ะคือแบบว่าเจอตำรวจแล้วรีบเลี้ยวกลับทันทีแต่วันนั้นคือตีไฟเลี้ยวไปแล้วนะคะคือเตรียมจะหักเลี้ยวหลบแล้วแต่มีก็ห้ามไม่ทันแล้วก็มีอีกช็อตหนึ่งอะ
ทำอะไรถึงป่า
มีช็อตหนึ่งที่ไปเซ็นทรัลกับเพื่อนเลิกเรียน
แกล้งตัวเอง
แล้วรอบนั้นอาสามกันไป
อืม
มันคือรอบแรกที่แบบไม่มีใครรู้เลยว่ามันมีด่านอยู่ตรงนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วพัดเป็นคนนั่งหลังเออ
อ่าฮะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ขับเขานั่งหน้า
อือฮึ
แล้วคราวนี้เจอด่าน เพื่อนก็เบรกก็คิดว่าตำรวจเขาจะแบบโบกแต่เขาก็ไม่ได้โบกแต่คือระหว่างที่เพื่อนเบรกพัดก็กระโดดลงจากรถ
อ่าฮะ อ่า
อะไรเนี่ยเป็นทั้งเบรกทั้งโบกทั้งเบรกทั้งโบก
ก็ขวัญใจตำรวจนั่นเองนะคะ
ทำไม
ตำรวจคือตำรวจทั้งตำรวจทั้งคนมองกันเต็มเลยว่าทำไมต้องลงทำไมจนเรียกเพื่อนต้องเรียกเพื่อนขึ้นมาจากรถ
แล้วเพื่อนถามหมดเลยมึงโดดทำไมวะอะไรประมาณนี้นะคะ
ตำรวจก็
ตำรวจก็มองหน้าเอ้าเป็นอะไร
ใช่
มีคนมีความผิดแน่ๆเลย ไปทำอะไรกันมา
แบบลน
ดีแล้วมันไม่มีแบบว่าขอบตาดำนะคะ
ยังไงก็โดนหัวเลี้ยว
นะคะอันนี้ก็คือแกงตัวเองนะคะ
แกล้งตัวเอง
ใช่
แกงเผ็ด
แล้วมีเหรอคะ หิวเหรอคะแกงเผ็ด
หิวข้าวไม่ได้กินข้าวเช้า
เราไม่ เราไม่มีอะไรมากินเลย นั่งคุยกันยาวๆนะคะแกงกันยาวๆมีเหรอคะมีอะไรจะแกงไหมไม่ต้องเอ่ยชื่อก็ได้แกงมาเลย EP สุดท้ายแล้วจัดไปค่ะ
เรื่องอะไร
เอาเลยเอาเลย
แม่มีเรื่องเยอะสิ อ่ะคิดคิดคิด
ไม่
ไม่ถึงเรื่องตัวเอง
ใช่
โอ้โห
<laughs> ถามพามนะคะ
ไม่มีหรอก
<laughs> อ่ะคิด ติ๊กตอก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 
เราต้องแกล้งเพื่อนสิไม่ได้เรามาแกล้งตัวเอง
ใช่เราต้องแกล้งเพื่อนสินี่แกล้งคนนั่งตรงกลางเนี่ยมีเรื่อง
ใช่เราต้องแกงเพื่อน
เออ
เยอะ
เอาเลย EP สุดท้ายเอาเลย
รู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าจะเยอะนะคนนี้
ใช่เยอะมาก
เอาเลยเอาเลยชอบ
หลายเรื่องเนาะ
อือฮึพูดมาเลยค่ะ
จัดเลยครับ
เรื่องผู้ชายอ่ะ
จัดเลย โอ้ยเบาอันนี้ก็เบา
ไปส่งใครทุกวันศุกร์อะ
ไปส่งใครทุกวันศุกร์
ไปส่งใครนะคะทุกวันศุกร์
ส่งกูไง
อ๋อ
ตรงนี้
ส่งโต้
ใช่ กลับบ้านก่อนก็ไม่ได้นะคะคน
ไม่ได้
ก็ต้องไปส่งก่อน
นี้ ใช่ก็ต้องไปส่งก่อน
โอเคครับ
อยากแกล้งใครดีอะ
นี่ นะ
ปลาปลาได้ไหม
อืม
ปลาปลา
ปลาอะไร
ปลาปลา
อันนี้เล่นไม่ได้อันนี้เล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้ไม่หันนะ
ได้เล่นได้เล่นได้เล่นได้
เล่นได้เหรอ
ได้
ไม่เอาดีกว่า
ทำไมผมไม่ได้โมโห
<laughs> เบา เราจะมาแกล้งไม่เอ่ยชื่อดีกว่านะคะ
แกงไม่ใช่แกง เนี่ย
เราจะไม่เอ่ยชื่อกันนะคะ เราก็ มีเพื่อนคนนึงอีกแล้ว เพื่อนเยอะญาติเยอะนะคะ
อืมเพื่อนเยอะ
ใช่ แล้วคือเราก็แอบชอบเพื่อนคนนั้นอยู่เหมือนแกล้งตัวเองอีกแล้วอะไหนบอกแกล้งเพื่อนวะเอ้ยไหนบอกแกล้งเพื่อนวะ
เออ
เอาอีกแล้วค่ะ
จะแกล้งหรือแกล้ง
แกล้ง <laughs> ก็คือ พัดมีเพื่อนคนนึง ตั้งแต่สมัยนู้นเรามาย้อนสมัยกันนะคะ
สมัยไหน
สมัยนู้นอะสมัย
สมัยกรุงศรีอยุธยา
<laughs> เดี๋ยว สมัยคือพัดอ้ออ้อสมัยแบบว่า
สมัยเป็นเด็กกระโปรงอ่าฮะ
อ่าฮะตามนั้นค่ะ ก็พัดก็มีเพื่อนคนนึง แล้วแบบก็เล่นด้วยกันสองคนก็จะรู้กันแบบว่ามองตากันรู้กันเลย
อ่าเพื่อนสนิทอืม
ใช่เพื่อนสนิท แต่ไม่ใช่ท้องชนกันนะคะ
อ๋อ
ก็ เดินไปปุ๊บ
ยังไม่พูดอะไรเลยอะรอจัว
แบบเจอรุ่นพี่คนนึงพัดก็แบบว่าเอ้ยมึงชอบคนนั้นว่ะอะไรแบบนี้ แล้วเพื่อนก็ แบบมันก็ เออเอออืมอืมห่อห่อไป
อื
แล้วก็
ม
แล้วมีวันหนึ่งพัดก็ได้เฟซจากพี่คนนั้นมา แล้วพัดยังไม่ทักไปนะ แล้วเพื่อนก็พูดว่า เฮ้ยมึงเจอเฟซคนนั้นเหรอ ทำไมไม่บอกกูอะไรประมาณเนี้ย แล้วพัดก็แบบว่าเอ้า ทำไมต้องบอกอ่ะอะไรประมาณเนี้ยก็แบบอยู่ดีๆก็ทะเลาะกันเลย แล้วก็ มาจุดพีคคือ เราเห็นพี่คนนั้นน่ะ ขึ้นสถานะกับเพื่อนของเรา เออ
อันนี้คือแกล้งตัวเอง
ใช่อันนี้คือแกล้งตัวเอง
เจ็บไหมคะ
เจ็บเจ็บค่ะเจ็บมากเลย
เพื่อนสนิทใช่ไหม
ใช่เพื่อนสนิท
เราเองไง ล้อเล่น
อย่าร้องอย่าร้องมันผ่านมาแล้ว
ใช่มันผ่านไปแล้วมันสมัยอ้อๆแล้ว
อ้าวทำไมน้ำตาไหลครับ
ไหนไม่มีค่ะตาแดง
ปัดมาเยอะ
ได้บัตรมาเยอะเติมมาเยอะค่ะ
ปัดมาเยอะ เมื่อเช้าก็มาสายนะครับ ทำอะไรอยู่แต่งหน้า
ที่ไหนโรสติชค่ะโรสติช
รถติส แล้ว
โรสติช
ทำไมบอกว่าแต่งหน้า
ก็คือ ก็นั่นแหละ ก็แต่งหน้าค่ะโรสติชด้วย
ปากไม่แดงไม่มีแรงเรียนนะครับ
ใช่แบบไม่แดง อะไรแดงเลยนะ
ปาก
อ๋อ ไม่แกงเลยอ่ะอยากแกงเพื่อนในห้องอ่ะ แกงใครดี
ดี
แกงต้องตา
ต้องตา
แกงต้องตา
แกงต้องตาเหรอครับ
โอ้ยต้องตารีวิวนะ
ต้องตาก็พูดมานะคะว่าเขาเป็นแฟนกันอยู่หรือเปล่าใครคะ ใครคะคนไหน
เป็นแฟนกัน
คนที่ มึงเล่าอ่ะ
ก็เป็นอยู่ค่ะ ทำไมเหมือนมาเกงตัวเองเลยวะ
แกงต้องตาดีกว่า
โตพูดไปเลยค่ะ EP สุดท้ายแล้วเอาเลย
ต้องตาต้องตามายาม
ต้องตามาเรียนหรือยังนี่
ไม่ใช่ EP สุดท้ายนะ เทอมหน้าจะเป็น EP เกี่ยวกับเรื่องพรบเราจะพูดถึงคดีเคสต่างๆในเรื่องละเมิด
โอเคค่ะ
เนี่ยเราจะได้มาคุยกันแบบเมาส์กระจายเรื่องใครทำผิดในพรบคอมพิวเตอร์ต่างๆการโพสต์การอะไรต่างๆอย่างเงี้ย
นี่นะคะมีประเด็นอยู่นะคะอันนี้
ใช่
<laughs> มีประเด็นนะคะเราจะมาพบกันตอนไหนนะคะแม่
มีประเด็นอยู่
ก็เทอมสองในอีกวิชาหนึ่งคือวิชาธรรมาภิบาลไง
เราจะมาพบกัน EP นี้นะคะเราจะมา เผาอีกนะคะ
เราจะมาพูดเกี่ยวกับการละเมิดพรบ
คุณคุณ
ใช่คุ้นๆนะ
คอมพิวเตอร์
คุณนะคะ
คะในเพื่อนเราเอ้ยเพื่อนห้องเรานี่มีเยอะนะคะ
ไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยว
เหรอคะคุณโต เราจะมาผ่าน
เผาเผา
ผ่านมาสั้น
ไม่ตัง
<laughs> วาสั้นนะคะ
ต้องตามมายัง
ต้องตามมายัง เรายังไม่ไลฟ์เราพูดดีๆ อยู่ดีก็กลัวนะคะ
งานนี้งานกลุ่มเป็นกลุ่มคลิปสุดท้ายในเทอมนี้แต่ว่ายังมีติดตามพวกเราก็คือคลิปส่วนตัวในช่อง channel ส่วนตัวใช่ไหมจ๊ะ
อ๋อ
ใช
ฝาก channel ส่วนตัวด้วยนะคะ
่ เยอะแยะมากมายมีคลิปเยอะมากเลยให้ติดตามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อย่าลืมฝาก channel ช่องตัวเองด้วย
เราเรื่องผีเหรอคะทำไมหลอนจังเรื่องผีอะไรคะ
จะมาแกล้งเรื่องผีได้ยังไง
เราจะมาแกงเรื่องผีได้ไงหรือจะให้แกง
เผื่อเขานั่ง
ทูนคะอันนี้เราก็เรื่องเยอะเหมือนกันนะคะ
ทูน
เอาสักเรื่องไหม
เอาสักเรื่องปะเอาปะทูน
เอาอยู่แม่จะฟัง อยากฟังแกงให้
ทูนหายไปไหนนะ
ทำไมทูเงียบเงียบอ่ะ
อยู่ดีก็เงียบๆนะคะ อยู่ดีก็หายไปแล้วไลน์ไม่ตอบแล้วนะคะ
มาฟังความจริงไม่ได้ไง
EP นี้เราจะแกงนะคะ เผาไม่ได้ก็เผานะคะเผาให้ร้อนค่ะ
เอาให้ร้อน
ตามชื่อคลิปเลย
อ่าฮะ ร้อน
เอออยู่ดีๆเพื่อนก็หาย
เพื่อนหายไปไหน
<laughs> ทำไมอ่ะ
เพื่อนไม่ตอบหน่อย
ทำไมหายอ่ะ
เพื่อนเข้ามาดูแล้วเพื่อนกลัวโดนแกล้ง
ใช่ ดูดิหายไปหมดเลย คนดู6 ล้านคนแล้วนะคะ แต่คนเม้นคือกี่คน ตาบอกว่า
โตพูดเรื่องจริงสักเรื่องสิคะ
โตพูดเรื่องจริงสักเรื่องสิ
อ๋อ
เอาเลย
พูดทุกเรื่องจริงครับ
ใครขอเรื่องจริง
ต้องตา
ต้องตา
เอาเผาเรื่องต้องตาเลยเรื่องจริง
ค่ะ
ต้องตา
ต้องตาไปกับใครอ่ะ
อืมอันนี้เราก็ไม่เห็นนะ เราไม่ได้พูดนะ
ต้องตาไปกับใคร
ผมสงสัยมากเลยครับ
เออเปิดประเด็นแล้วนะคะ
เวลาเวลา
ชอบไปกินหมูกระทะไปนู่นไปนี่
อืมลีโอหรือเปล่า
เออน่าจะใช่ลีโอ
เออ
เวลาเขาพาผู้ชายไปบ้านอย่างเงี้ยเขาเอาแมวไปไว้ที่ไหนครับ
ทำไมล่ะคะ
แมวเขาเยอะขนาดนั้น
เขาทาสแมวค่ะ พูดแล้วขอหลักฐาน เอาแล้วไงล่ะเปิดประเด็น
ผมมีรูป
หลักฐานก็มา
หลักฐาน
รู้กันอยู่ต้องตา
เอ้ย
เพื่อนก็รู้กันอยู่
เอ้ยแล้วเรา
อันนี้ไม่พูดนะ
เอา ระวังโดนฟ้องเอาละค่ะ ฟ้องยังไงคะ ฟ้องครู
ไม่ใช่พ่อ
อ๋อ
เพื่อนพ่อเพื่อน
อย่าพ่อเพื่อนยศสูง
เป็นอะไร
ยศอะไร
ยศ12
เดี๋ยวนะ โต้จะเกมไหมครับ ถ้าพูดความจริง
ไม่เกมครับเพราะว่าไม่มีอะไร
ใช่หรือเปล่าครับ
ไม่เกม ใช่
มองกล้องสิ ตาต้องมองกล้อง
วิชานี้ออโต้เอออโต้เนาะ
ครับ
เข้า คลิปเกือบประจำเลยเนี่ยวิชาเนี้ย
ครับ
วิชาอื่นนะ
<laughs> แม่ก็รู้ๆอยู่
แสดงว่าวิชานี้มันต้องมีเกรดออกใช่ไหม
เราจะมาลุ้นกัน
ไม่ออกไม่ได้เพราะว่าโชว์เห็นหน้าอยู่ใช่ไหม
เราต้องมาลุ้นกัน
ว้าว
วิชาอื่นเพื่อนก็จะแบบเออมาสายหน่อยฝน่ตกรถติด
ใช อืม
วิชานี้มีหลักฐานการเข้าคลิปอยู่ใช่ไหมต้องมีเกรดออกใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่
เอาแล้วแม่แกงแล้วนะคะตอนนี้ ก็รู้ๆกันอยู
อ่า
่
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เกมเพื่อนมากก็ไม่ได้นะคะ กลุ่มแรกเลย
ใช่
นี่ก็
ยศแพลตินัม
<laughs> ไม่ได้
เดี๋ยวนะ วันนี้มันหมีขึ้นรถไปกับใครเหรอครับ
วันนั้น
เอาว่า
อ๋อวันนั้น อ๋ออ่านผิดค่ะ
เอาว่า
เอาแล้วนะคะ
วันนั้นวันไหน
วันไหนคะ
อ่า
รถคันไหนอะ
เนื้อแสดงว่ามีหลายคัน
อืม
รถพ่อรถแม่
อ๋อใช่หรือเปล่า
คิดดี
ตอบดีๆเด้อ
หนูตอบดีๆเด้อกลุ่มแรกเด้อ
แม่
รถพ่อรถแม่
แม่ฟังอยู่อะ
อุ้ย
ไปคันไหนกันแน่
ๆอืม
เอาแล้วนะคะ เก่งไปหมดแล้วนะคะตอนนี้
ไม่เป็นไรคือครู save ไว้อยู่ค่อยให้แม่ดูก็ได้
หนึ่ง
อืม โดนแน่
เราเด็กคอมเราตัดต่อเก่ง จริงหรือเปล่านั้น
กินข้าวยังคะ
เสื้อสีขาวด้านหลังขายเท่าไหร่ครับ
ไม่ร้อนนะ ไม่ร้อนนะ
มีกันแค่3คนนะคะตอนนี้
อ๋อตัวนี้ใช่ไหมครับตัวนี้ขาย200ครับ
อยู่ดีๆก็มาขายเสื้อผ้ากันนะคะเราจะมาเก้งเราไม่ได้มาขาย มือใครอยู่ไหลพัดเหรอครับ มือใครไม่ซื้อค่ะไม่ซื้อ ซื้อได้นะคะราคาถูกๆ
ผ้าข้างหลัง150นะครับ
เสื้อตัวนี้ก็ประมาณ200
เอาขายของแล้วตอนนี้ขายของแล้ว
เฮ้ เราจะ <coughs> อยากพูดนะแต่เป็นกลุ่มแรกอ่ะ เดี๋ยวเพื่อนจะมาแกงทีหลังเดี๋ยวไม่มีที่ยืน <laughs> เรื่องเราก็เยอะนะคะ
เรื่องเราก็ไม่ใช่น้อย
ใช่
นั่นสิ
มีพ็อปด้วยเหรอคะหัวด้านหลังเหมือนเขียวเหมือนเชียว คืออะไรคะ
อ่ะร้อนแล้วนะครับ
เอาแล้วนะคะ
ร้อนแล้วนะครับ อ่า
ถ้าแม่ไม่ซื้อแล้วใครซื้อครับ พ่อซื้อ
พ่อซื้อครับ พ่อซื้อ
ลูกซื้อได้ไหมคะ
ลูกซื้อไม่ได้ครับลูกยังไม่มีตังค์
ก็ตลกไปแล้วนะคะ เรา แกงอยากแกงอ่ะแต่เราเป็นกลุ่มแรกอ่ะทำไงดี
อืม
ทำไงดีคุณโตเอาเลยไหม นาทีสุดท้ายเอาเลยปะ หรือยังก่อน
เอาเลยเอาเลย
กักไว้ดีกว่า
กักไว้ก่อนนะคะก็เราสามคนก็เหมือนมาแกงกันเอง
กักไว้ดีกว่า
<laughs> ก็ขอจบเป็นการต้องเรียงความยังไง
เดี๋ยวใจเย็นตั้งสติเพื่อนตั้งแต่รถแล้ว
ขอจบอะไร
ทำไมตอนจะจบต้องมองหน้าครูด้วยอ่ะ
เรียงคำไม่เป็น เราต้องจบยังไง
ขอจบไลฟ์เพียงไว้เท่านี้
อ่าฮะนะคะก็ กราบนะคะกราบสวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีทุกคนฮะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย